จดต่อครับ
โอ้
โอ้
ลายเบิดรถ
คงลงเฮงเลงเลยโอ้เทเลกูแม่วัน โอ้เสียเลยมื้อเช้านี่ ยางว่ากูยางลัดธงมาบ่วะ โอ้ทางแคบมากพี่น้อง มืออาจจะสั่นหน่อยครับเพราะว่านั่งรถครับพี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับ อี บาวิ่งบาวิ่งงงเนาะว่ามันโค้งมาทางไหนวะ ดูเลยครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับนี้ ว่าบอดี้เราใกล้จากหมู่บ้านแล้วครับ ไม่เยอะครับตอนนั้นสี่ไร่ครับ ลอกหน้า ก็ประมาณ น่าจะประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเที่ยวครับตรงนั้น ไม่เยอะ เพ่งได้ลงมา
เออเพลงเพลงใด เนี่ยเราเสียวลงหม้องไหน
นี่ครับถึงแล้วครับหมู่บ้านเรา
อยู่สวนเรา
ถึงแล้ว
เออหูอยู่ว่า เพิ่นจะเพลงหน้าเฮาหรอก นี่ไหม นี่นะ
ฮะ
แก้วน้ำหนาพยากูเพิ่นว่าเด้
ไป
แต่แต่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้อยู่มันลงได
บุดำเหรอ
บ่เบาเบาแม่นเบาแม่น
อืม ไปบังใดอ่ะ
ไปบ่ไปหาเราอยู่บ้านก่อนบ่
เฮ้ยเฮ้ย มันมันประทานเลย
เราว่า
มันเป็นยังเนาะเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันขับรถจากไหนวะมันมามันมาอีกเลย้
โอ เราว่า เราว่าเสย
โอ้
สวนเราอยู่หม้องใดพอจะเพ่งนะ
หมูแล้ว หมูซีป่ะ
หมู่อยู่ว่าหมู่สี่ที่เราถมตอนนั้น
จักไหนบุนี่
หน้าบ้านผู้คนเกิดมันอยู่ไส
ถึงหมู่บ้านแล้วครับ ไม่ไกลครับประมาณ ถึงโลว่าบอดีน้องบ่ถึงหรอก
บ่ต้อง
<laughs> ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตรครับ <laughs> บอดินเรา <laughs> ประมาณเอาสี่ห้าร้อยเมตรเอา วิ่งวิ่งไปกลับหนึ่งโลครับเอ่อเที่ยวละเที่ยวละร้อยยี่ครับรถดำป๊าด
กินคักนี่บ่หนาว
อ๋อคือสิฮัดเดี๋ยวป่ะ
แต่ว่า
<laughs> ลัดลูปว่าวะเดี๋ยว แย่แย่แย่ เนี่ย อยู่ไม่ไกลครับ เอ่องานที่ที่ตรงนี้ก็เทประมาณสามร้อยเที่ยวครับ นี่ครับไฟเลี้ยวเสียนะครับนี่ แบบนี้นี่ไฟเลี้ยวเสียครับเพราะว่ามันมันไม่กระพริบครับพี่น้อง มันเร็วไปครับ แบบนี้เสียครับคนส่งบอกไฟเลี้ยวเสีย ผมไปตรวจสภาพมาเปิดปุ๊บก็บอกโอ้พี่ไปทำไฟเลี้ยวมาใหม่เลยตายเลยครับ ต่อทะเบียนไม่ได้ครับพี่น้อง เออแย่แย่ โอ้อยากกินไอไอไอติมเรียบอ่ะ
โอ้เบิ่งหน้าตากินไอติม โอ้ล่ะว่า
นี่อยากกินไอติมไหมโอ้ยขี้มอขี้มอ เดี๋ยวเราจะไปเทให้เจ้าของดินก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวเจ้าของดิน ไม่ให้ขุดครับเราต้องเอาใจหน่อยเอาใจหน่อยนะครับ เอาใจเจ้าภาพครับพี่น้องเอาใจเจ้าภาพ เอ่อถ้ามาหาแล้วเจ้าของดินไม่อยู่เราก็จะเอาไปเททิ้งครับ <laughs> แมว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  สงสัยครับนี่ลักษณะแบบนี้นี่สงสัยครับ <laughs> บ้านล็อกด้วยครับพี่น้อง ถึงแล้วครับนี่ ของนาครับนี่ ไปไหมมึง ลองไปถามไหม
เอ้คน
ครับพี่น้อง ไง ไง เอาบ่ดินเนี่ยไหวนี่ให้เลย เออ โอ้ สงสัย ไม่ สงสัยถ้าเรียกแบบนี้เจ้าของบ้านออกมานี่ สงสัยไม่ให้ขุดแน่นอนนะพี่น้องนะ
เอาแล้วเราไปส่ง
โทรหาพ่อกูไหม โทรหาพ่อกูโทรถามเรา นี่ครับ เจอแบบนี้ก็แย่ครับนี่รถดินมามาถึงมาแล้วครับเนี่ย หาหาเจ้าของเจ้าของที่เทไม่เจอ ยังไงดีเนาะทำยังไงดีเนาะ รถก็ไล่เลี่ยกันมาแล้วครับ เฮ้ย ในหน้าครับในหน้า ในหน้ามาแล้ว ฮะ
เรื่องไหน
มึงถามกูนะ อ๋อ เดี๋ยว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 โทรไปถาม
ไอ้เท่ไหน
Google กัน
เฮ้ยเยี่ยว เออ
นั่นหนามาบอกยังโก้ไหม
นายจะได้นายมึงเรื่อง
ก็ท่านในหัวที่อยู่ไหม
ดูหน้าไหนของเราครับ บอกแต่ว่าทำอะไรก็เดี๋ยวไปเทมันของเกมแมวก็ได้ว่ามันเกลียดหน่อยเดียวมันก็เข้าได้เทได้เลย โอ้ย ไม่ไหวเลยครับนี่
มันว่าที่อยู่ในมูซี่ เออนั่นแหละมูซี่น่ะจำบ่ได้ว่าสวนเราหม้องใด
โทรมาหาแม่กู โทรหาแม่กูดีกว่า
ห้องขี่รถบ่
เออรถไถด้วย
ว่า
เอา โทษติดแล้วครับพี่น้องก็ สรุปแล้วไปเทบ้านยายดีนะครับ
จะยุ่งได้แล้วครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรา
เอาไอ้ผมไอ้ผมก็งงเหมือนกัน
ไปตามหาที่เทกันต่อครับพี่น้อง ยาวไปครับเชิบเชิบ ก็นี่ครับผมถึงบอกว่าเราต้องมีคนเคลียร์หน้างานก่อนนะครับก่อนที่เราจะให้รถมาบางที เจ้าของบ้านมาสั่งปุ๊บในหน้าโทรบอกว่าเอ้ยตรงนั้นตรงนี้นะ เอ่อตรงต้นขี้เหล็กโอ้ยไม่รู้ว่าต้นขี้เหล็กมีกี่ต้นพี่น้องเอ้ยในหมู่บ้าน อยู่ตรงต้นที่ขี้เหล็กที่เราเคยไปเทนะโอ้บอกแบบนี้นี่จบเลยครับ หรือไม่งั้นก็ต้นมะม่วงอ่ะข้างต้นมะม่วงอย่างนี้นะ แล้วก็ในนาก็ไม่รู้หายหัวไปไหนครับแล้วก็ให้รถมาทีนี้พอรถมาถึงปุ๊บ หาไม่เจอครับหาหาเจ้าของบ้านไม่เจอ ทีนี้ก็วิ่งกลับไปกลับมาโอ้ยระดุงตุงนางครับพี่น้อง สุดท้ายก็ได้เทเหมือนเดิมครับแต่เทที่ใหม่ครับ
ไม่รู้ที่ไหน
ไม่รู้ที่ไหนตอนนี้โอ้ เจอแบบนี้ก็แย่ครับแย่ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสครับวิ่งมาละห้าเที่ยวสิบเที่ยวพอครับ รถไม่มีงวดครับเพราะว่ายืมธกสมา
ว่าว่า มือฮื้นมือฮื้นนี่ไง
รถไม่ค่อยมีงวดเท่าไหร่ต้องห่วงครับ ใส่
เอ๊ะ
นี่วะ
บ้านหลังนี้
เท่ของเลยเหรอ
หลังใหม่ๆ ได้แล้ว
โอ้แล้วใส่นี่โอ้ยไอ้แก้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงก่อน้
โอ ยกูมางัดโอ่งซอยอีกละ กูว่า
เฮ้ยเขาจอดนี่ละ จอดกูไว้นี่ละ โอเคครับ ถึงที่เทแล้วพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปเด้อเดี๋ยวผมจะลงไปเคลียร์ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปไม่ได้ครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับอย่าลืมนะกดติดตามนะพี่น้องนะ